แพรวากินยาโชว์เก่งมากเลยลูก
ลูกแพรวา โอ้โหระวังนะลูกมันระวัง
โอ้โห สุดยอดเลย
โอ้ยปู่แล้วกลัวเวลาเขา
โอ้โห
ดันเข้าไปในปากเนี่ยกลัว
เออโอเคลูก ค่อยๆ โอ้โห กี่หลอดเนี่ย เอาน้ำน้ำลูกน้ำน้ำอืม
น้ำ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 
วากินเก่งมากเลยลูก
ค่อยๆดันนะลูกนะ
โอ้โห
กินน้ำอีก
เอาน้ำน้ำลูกน้ำ
กินน้ำอีก
กินน้ำสิคะ
ไม่ถนัดถนัดด้านไหนก็ด้านนั้นสิลูก
อืม อ่ะกินน้ำลูกกินน้ำ
เดี๋ยวเดี๋ยวค่อยๆลูกค่อยๆ
ค่อยๆค่ะค่อยๆ
ค่อย
อืม
เอาฟันดันไว้ลูกคาบไว้
อืม เก่งมากเลยแพร
คาบไว้ฟันคาบไว้เออ
แพรเก่งมากเลยค่ะ โอ้
คาบไว้
สุดยอดเลย
เก่งจังเลย
โอ้ ย ปู่ปู่ตบมือให้แพรวาหน่อย
อืม
ปู่ตบมือให้แพรวาหน่อย โอ้โห
เก่งจังเลยเก่งจังเลยงองูใจกล้าเนี่ยเก่งจังเลย
โอ้ แพรวาเก่งมากเลยค่ะ เก่งนะ อ้าว เขียนหนังสือต่อลูก อือหือ
แพรว่าแพรว่าไปแล้วไปแล้ว